สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ กลับมาพบกับหนูแดงอีกแล้วค่ะ ที่ช่องหนูแดงพระนคร วันนี้นะคะ หนูแดงนำรถ Next Gen Wildtrak 4x2 นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 149,000 มารีวิวให้ดูกันเลยค่ะ ว่าหล่อๆแบบนี้เขาแต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยค่ะ นี่เลย กระจังนะคะ ทรงยอดฮิตค่ะ ทรงแรปเตอร์นั่นเอง พร้อมไฟสิว 3 จุดค่ะ ตัวอักษร FORD ก็เป็นโทนสีดำตัดกับสีแดงนะคะ เป็นสีที่ยอดฮิตมากๆเลยค่ะ แต่พี่ๆก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ มาที่ไฟด้านหน้ากันบ้างสำหรับไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟเดิมๆเลย ทรง C-clamp ไฟ LED นั่นเองค่ะ ครอบไฟด้านหน้าไปให้แบบนี้ก็ยิ่งทำให้ดวงตาของรถคันนี้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาด้านบนกันบ้างนี่เลยนะคะสำหรับด้านบนนะคะ ติดตั้งสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนั่นเองรูปม้าสีแดงนะคะ แล้วก็มีเป็นสกู๊ปช่องลมด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เหมือนแบบว่าเป็นแฟชั่นเฉยๆเนาะแบบทำให้รถแบบว่าด้านหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ เรามาดูที่กันชนด้านหน้ากันบ้างพระเอกของเรานะคะ กันชนหน้าชุดเหล็กฮัมเมอร์นั่นเองค่ะ มีห่วงนะคะ ลากให้ 2 ห่วงค่ะ มีไฟ LED นะคะ ที่ติดมากับชุดกันชนด้านหน้าด้วยค่ะ เป็นไงคะ แบบว่าทำให้รถดูแบบแข็งแกร่งบึกบึนเนาะคือ ถ้าไปชนด้านหน้าคันหน้านะคะคือยุบแน่นอนเลยค่ะพี่ๆมาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างค่ะ ติดตั้งซุ้มล้อ 6 นิ้วหมุดเงินค่ะ แล้วก็ช่วงล่างของเรานะคะ ยก 2 นิ้วค่ะ โดยการใช้ก้อนหนุนรองหัวโช้คขนาด 2 นิ้ว เดี๋ยวมาดูแม็กกับยางกันบ้างสำหรับยางนะคะ เป็นยาง MT ค่ะ นี่สังเกตได้เลยว่าถ้าเป็นยาง MT นะคะ ดอกยางเขาจะลึกๆแบบนี้ เป็นยางที่ขับในทางออฟโรดนะคะ แต่ในทางออนโรดก็ยังขับได้ค่ะ สเปคยางอยู่ที่ 33/12.5 R20 นะคะ แต่ว่าถ้าความหนาของยางนะคะ มันยังไม่พอนะคะ ก็เป็น 35 ไปได้เลยค่ะ ก็หล่อเหมือนกันนะคะ ในส่วนของแม็กค่ะ แม็กขอบ 20 นะคะ ลายมาเวลสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ คือบอกเลยว่าคุมโทนทั้งคันเลยนะคะดำแดงค่ะ เดี๋ยวพาไปดูสติกเกอร์กันบ้างสำหรับสติกเกอร์ค่ะ สาดโคลนแบบนี้เลย สีบรอนซ์เงิน มีตัวอักษรนะคะ Ranger Wildtrak นั่นเองค่ะ ก็สาดโคลน 2 ประตูเลยนะคะ เบ้ามือจับคิ้วกันสาดหนูแดงติดตั้งให้ค่ะ ในส่วนของราวหลังคาก็จะมีอยู่แล้วนะคะ ในรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกันบ้างสำหรับด้านท้ายค่ะ roll bar นะคะที่ติดมากับตัว Wildtrak นะคะ ก็มีช่องสำหรับมัดเชือกเนาะมันก็แข็งแรงสามารถมัดได้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้าง นี่ค่ะ ไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายไปให้เลย นอกจากนั้นค่ะ ครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ ตัวอักษร FORD ค่ะ ก็เป็นโทนสีดำตัดกับสีแดง Ranger นะคะ ก็เป็นตัวอักษรอะคริลิกสีแดงเช่นเดียวกัน ซึ่ง 2 ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นเฉดสีไหนเนาะอาจจะไม่ชอบสีแดงนะคะ เป็นสีเขียวสีส้มสีเหลืองอะไรคือได้หมดเลยนะคะ มีกล้องมองด้านหลังด้วยค่ะ ที่โลโก้ Ford ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พระเอกอีกจุดหนึ่งของเรานะคะก็คือ กันชนท้ายนะคะ ชุดเหล็ก Hamer ค่ะ เรียกได้ว่าหล่อทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังกันเลยนะคะ มีห่วงโอเมก้าค่ะ ลาก 2 ห่วงนะคะ ไฟ 2 ป้ายทะเบียนค่ะ แล้วก็ไฟ LED นะคะ ที่ติดมากับตัวกันชนนั่นเองค่ะ เป็นไงคะสำหรับรถสีดำแดงคันนี้หล่อถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจนะคะ ก็ฝากพี่ๆ กดถูกใจนะคะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe ช่องให้หนูแดงด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หากสนใจนะคะสามารถโทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 061-5239524 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆถูกใจด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบเนาะก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย